อยากจะพูดถึงคุกกี้สูตรเดนมาร์กของ Imperial นะครับ ตำนานคุกกี้กระป๋องแดง ที่ไปที่มานั้นเนี่ยมีคุกกี้ของ Imperial นี่มาขายในประเทศไทยได้อย่างไร สวัสดีครับ ผมตรงธีระนุสรณ์กิจประธานกรรมการบริหารของบริษัท เค ซี จี Corporation จำกัด ต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่าผมไปพบคุกกี้สูตรเดนมาร์กเนี่ยในประเทศเดนมาร์กเลย เมื่อประมาณ ห้าสิบ กว่าปีที่แล้วเนี่ยนะครับผมไปประเทศเดนมาร์กแต่จริงๆไม่ได้ตั้งใจที่จะไปดูคุกกี้เดนมาร์กนะเพราะผมเป็นผู้นำเข้าเนยแล้วก็ชีสต่างๆจากประเทศเดนมาร์กเพราะนั้นเมื่อเข้าไปในซูเปอร์มาร์เก็ต ไปในร้าน store ต่างๆในโคเปนเฮเกน ก็เหลือบไปเห็นไอ้คุกกี้เป็นกระป๋องกระป๋องเนี่ยมีหลายยี่ห้อด้วยกันจากนั้นเนี่ยมีความสนใจ ก็เลยหาวิธีการที่จะนำเข้ามาขายก่อน จากนั้นก็ติดต่อทาง export ของเดนมาร์กผมจะนำเข้า คุกกี้เดนมาร์กนี่ได้อย่างไรท่านก็ให้รายชื่อมา ผมก็เอารายชื่อผู้ผลิตคุกกี้ในเดนมาร์กนี่มาเลือกจนกระทั่งเราเลือกขึ้นมาแบรนด์หนึ่งเนี่ยแล้วก็นำเข้าพอขายได้สักช่วงหนึ่งประมาณ ห้าหกปีก็เห็นรายการนี้เนี่ยผู้บริโภคในประเทศไทยนี่ชอบมากเพราะว่ามีรสชาติที่ไม่เหมือนคุกกี้ที่มีในก่อนหน้านั้นก็เลยเป็นที่ไปที่มานำเข้ามา จากนั้นเนี่ยก็คิดวิธีว่าถ้าเรามาผลิตในประเทศไทยจะทำให้ราคาต้นทุนจะถูกลงไหมมีโอกาสที่จะ export ไปต่างประเทศด้วย บังเอิญในสมัยนั้นเนี่ยคุกกี้เนี่ยจัดอยู่ในอาหารประเภทที่มีอัตราภาษีการนำเข้าเนี่ยสูงก็เลยคิดขึ้นมาอย่างต่อเนื่องจนกระทั่งสมัยที่รัฐบาลจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์เป็นหัวหน้ารัฐบาลในสมัยนั้นท่านต้องการส่งเสริม การผลิตการจ้างงานในประเทศไทยก็เลยประจวบเหมาะว่า ถ้าท่านส่งเสริมก็ทำให้วัตถุดิบหรือแม้กระทั่งเครื่องจักรที่เราจะนำเข้ามาผลิตเนี่ยได้รับการยกเว้นภาษีที่ทำให้ต้นทุนเราลงทุนนี่จะต่ำลงก็เลยเป็นที่ไปที่มาว่าเราเริ่มผลิตในสมัยนั้นขึ้นมานะฮะจนถึงขณะนี้เนี่ยประมาณห้าสิบปีแล้ว บังเอิญเนี่ยไปเที่ยวเดนมาร์กในกรุงโคเปนเฮเกนนั้นเนี่ยมีพระราชวังของกรุงโคเปนเฮเกน ผมก็ไปเดินดูนะครับ ปรากฏว่า มีทหารรักษาพระองค์เดินสวนสนาม ผมก็เลยชอบภาพนี้นะครับ ก็เลยถ่ายภาพนำมาเป็นโลโก้ เลยตั้งชื่อว่า Imperial แต่จริงๆ Imperial เนี่ยผมมีแบรนด์ของตัวเองอยู่แล้ว ซึ่งผลิตผลิตภัณฑ์อื่น ก็เลยนำมาผลิตเป็นคุกกี้ Imperial จากนั้นก็เลยทำให้ติดตลาดคนนิยมบริโภคมากขึ้น ก็เลยเป็นแบรนด์หนึ่งที่ทำให้ เค ซี จี เนี่ยอยู่ได้ถึงทุกวันนี้เป็นตำนานคุกกี้กระป๋องแดง
เพราะเพียงใครต่อใคร ไม่มองดูข้างใน